สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามนี้ก็คือ ทำไมจึงควรรู้จักไขมัน Triglyceride เวลาที่เราไปเจาะไปถูกเจาะเลือดเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีการตรวจคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล คอเลสเตอรอล และก็ Triglyceride และ Triglyceride มันคืออะไร Triglyceride เนี่ยมันเป็นไขมันตัวหนึ่งที่เกิดจากพลังงานในร่างกายที่ถูกใช้ไม่หมด ร่างกายจึงเก็บสะสมไว้ และนำไปใช้เมื่อจำเป็นนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะเห็นว่าอาหารอะไรก็ตามที่มันให้พลังงานเราเยอะๆแล้วเราไม่ใช้ไม่หมดในวันนั้น มันก็จะเก็บสะสมเป็น Triglyceride ไม่ว่าจะเป็นอาหารพวกแป้งน้ำตาลที่เรากินเข้าไป หรือเป็นอาหารไขมันก็ตาม เมื่อไหร่ที่พลังงานมันเกิน มันก็จะถูกเก็บไว้ในรูปของ Triglyceride นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่า Triglyceride เนี่ยทำให้เกิดผลเสียอะไรไหม ทำให้เกิดผลเสียเหมือนคอเลสเตอรอลไหม ตัว Triglyceride เองก็ทำให้ผนังหลอดเลือดแดงเนี่ยแข็งได้ มีผลเสียเช่นเดียวกับคอเลสเตอรอลนะครับ นอกจากนี้ถ้ามันมากๆ เก็บสะสมไว้ในร่างกายมากๆเนี่ย มันยังสามารถทำให้เกิดการอักเสบของตับอ่อนได้ จะทำให้เกิดอาการปวดท้องรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะลด Triglyceride เราก็ต้องระวังเรื่องการได้รับแคลอรี่หรือพลังงานจากอาหารเข้าไปมากกว่าที่ใช้นะครับ นอกจากนี้ตัวแอลกอฮอล์เองก็สามารถเพิ่มระดับ Triglyceride ในเลือดได้ เพราะฉะนั้นจึงควรงดหรือลดการดื่มแอลกอฮอล์ถ้ามีปัญหาเรื่อง Triglyceride สูงครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
เห็นเธอเรียนว่ายน้ำตั้งแต่ปสามปสี่ว่ายดูสวยดีครูครับขอเรียนด้วยคนผ่านมาหลายปีไปดูเธอแข่งเธอเป็นสาวแล้วแก้วตาเงือกสาวคนสวยท่วงท่างดงามเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันฝึกจะฟรีสไตล์กบพี่เสื้อกันเชียงหวังจะเป็นฉลามหนุ่มคู่เงือกสาวของทีมชาติไทยไปคว้าชัยเหรียญทอง